เสื้อขวด PET นวัตกรรมที่มอบชีวิตให้กับขวดพลาสติก กับการนำขวดพลาสติกมาผ่านกระบวนการรีไซเคิลด้วยความร้อน ก่อนจะได้เป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นเส้นใยธรรมชาติที่ได้รับความนิยมอย่างมากในการนำมาผลิตเป็นสิ่งทอ ทั้งนี้นะครับโพลีเอสเตอร์เป็นเส้นใยที่มีความแข็งแรงทนทาน ต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเส้นใยธรรมชาติ สามารถเพิ่มกำลังผลิตได้ต่อเนื่อง และเปลี่ยนขนาดเส้นใยได้รูปร่างได้เหมาะสมกับการใช้งาน จึงสามารถนำมาใช้กับอุตสาหกรรมได้หลากหลายเลยนะครับ เสื้อขวด PET ช่วยให้โลกน่าอยู่ขึ้นนะครับด้วยกระบวนการการผลิตที่นำขวดพลาสติก ซึ่งเป็นหนึ่งในขยะมลพิษมารีไซเคิลเป็นผ้า และผลิตภัณฑ์สิ่งทอสามารถกลับมาสร้างประโยชน์ได้ และถือว่าเป็นการลดมลพิษในการกำจัดขยะได้ดี ท่านใดที่สนใจงานผลิตเสื้อยืดกับทางเราสามารถสอบถามข้อมูลในช่องแชทหรือโทรเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะครับ